สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอเชียทีคนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการซื้อบัตร 2 บัตรนะคะ เพื่อขึ้นตัวชิงช้าสวรรค์ที่
ชิงช้า
ขาดอีกแล้วอ่ะ ชิงช้า
ชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ใช่
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนั่นเอง ซึ่งราคาบัตรตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 250 บาทต่อท่านนะคะ ก็ 2 คน 2 บัตร ตอนนี้แถวยาวมากเพราะว่าเรามาในวันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ
ตืด
เวลาเปิดนะคะก็คือจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเที่ยงคืน ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะ จะเปิด 4 โมงถึงเที่ยงคืนนั่นเอง
วัน holiday ด้วยนะ
ชิงช้าสวรรค์นี้เรียกว่าเอเชียทีค sky เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเอเชียทีคเลย เพราะว่าเวลาเรานั่งรถหรือนั่งเรือผ่านบริเวณนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นชิงช้าสวรรค์นี้เป็นอันดับแรก ซึ่งมีความสูงถึง 60 เมตรด้วยกัน จึงถือว่าเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ตอนนี้นะคะเราก็ต่อแถวอยู่นั่นเองคนเยอะมากแต่ว่าเขาจะเปิดแบบเข้าทีละ 6-7 ลำอะ6-7แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โบกี้
โบกี้
เคยขึ้นมาไหมครับ
ไม่เคยเลยครั้งแรก first time กับ Maxpitgo เลยค่ะ แล้วก็ช่องด้วย
ชิงจ้า
เอ้ยบอกไอแนนมึงต้องแปะคลิปไปแล้วแหละเพราะว่ากูเราจะขึ้นชิงช้าเอเชียทีค ไอแนนบอกว่ามึงกูรับเคสเมทจากมึง
ต้องการความช่วยเหลือผมเดินตรงกลางได้นะครับ
ได้ค่ะ อุ้ยเราเสียวอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงคอมไง
ใช่เหรอเปิดคอมเหรอ
มันเร็วอยู่เลยเนี่ย
เสียวไหมเสียวไหม
อุ้ยเสียว
ไม่เคยขึ้นตอนกลางคืนเหมือนกัน ตอนกลางคืนดูซิว่าจะสวยสักแค่ไหน
โอ้ยอุ้ยมันเร็วอยู่เดี๋ยวนี้
เร็วอยู่เดี๋ยวนี้ มาแล้ว
ด้านนี้นะ
ฮะ
โอ้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ขึ้นมาที่ชิงช้า ที่เอเชียทีคแล้วชิงช้ายักษ์ของเรานั่นเองนะมันเร็วอยู่นะแล้วมันก็แอบเสียวอยู่นะนิดนึงอะถ้าคนกลัวความสูงนี่โดนแน่นอน
โอ้ยสูงแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมันสูงมันสูงมันสูงจริง เฮ้ยแล้วมันหยุดตรงนี้
ว้าว ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาโคตรสูงอ่ะ
เฮ้ยเธอต้องมานั่งมองตรงนี้เว้ยมันเสียวมากเว้ยเธอมองตรงนี้ดิ มามองตรงนี้มองตรงนี้เฮ้ยอย่าแกว่งอย่าแกว่งลูกอย่าแกว่ง
แกว่งดิจะได้เสียว
เฮ้ย เฮ้ยมัน
สวยปะสวยปะ
เฮ้ยมันดีนะดูดิเธอด้านนี้ด้านนี้เธอด้านนี้ เฮ้ยเฮ้ยถ้าโยกเยอะเสียว ถ้าโยกเยอะเสียว
เฮ้ยเฮ้ย
เอยอันนี้ก็ค่ะเราก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
ด้านหลังก็คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ท่าเรือเอเชียทีคนั่นเองนะคะ
อ่า
ส่วนด้านซ้ายที่มองไปก็จะเป็นลานจอดรถอุ้ยมันหมุนเร็วอ่ะ
เออ รีบไงคนเยอะไง ดูดิข้างหลังเธอมีตึกด้วยสวยมาก
มันจะเสียวก็ต่อเมื่อคุณมองแกนมันที่มันหมุนน่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเร็ว
ข้างล่างคือแบบ เห็นหมดเลยนะ ว่ามันสูงแค่ไหน
เริ่มแบบอึกอืออึกอือนิดนึงวะ
เห็นทั้งหมดของเอเชียทีคเลยอะ
ถ่ายรูปป่ะที่รัก ถ่ายรูปไหม
ถ่ายดิ
งั้นเดี๋ยวชิงเล่นแหละ
อ่ะแล้วไปมะเหมี่ยวตอนไหนอะ
ก็ที่เขาส่งคลิปให้เธอว่าเขาอยากเล่นเพลงนี้ไง
เอ้ย แล้วมาคุยเรื่องมะเหมี่ยวตอนนี้ได้ยังไงตอนนี้ทำงานอยู่ เออไอ้เค้กนี่เดี๋ยวปล่อยลงแม่งเลย
ก็
<laughs>
เขาชวนเธอเล่นอันนี
เออเดี๋ยวมาเล่นกันไงที่รัก
้ ไม่ทันแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาในรูปแบบใหม่ก็คือสว่างกว่าเดิมนั่นเองนะคะก็คือหันไปมองที่ด้านบนของเรานะคะเขาจะมีปุ่มก็คือกดปิดแอร์กดเปิดไฟนั่นเองนะคะก็คือถ้าใครอยากถ่ายรูปสวยๆก็คือกดเปิดไฟก่อนเลยนะไม่งั้นจะ
มืด
มืดเหมือนคลิปเราเมื่อกี้ตอนแรก เพิ่งเห็นตอนที่ตู้อื่นเขาเปิดแล้วเราก็งงว่ามันเปิดได้
ถ่ายรูปสวยเลยเนาะ
ถ่ายรูปสวยเลยจริงสวยไหมสวยไหม
เมื่อกี้สาดแฟดกันตั้งนาน
เมื่อกี้สาดแฟดกันเด้อเด้อด่า
เออดีนะเห็น
ก็เขาไม่ได้แนะนำไงเขาแค่บอกว่ากดปุ่มขอความช่วยเหลือคือสีแดง
ไม่งั้นออกไปแบบสภาพ
งงเลยเอ้ยทำไมไฟมันสว่างนี่เปิดอยู่เลยนี่
เออ
<laughs> ตอนนี้ก็คือกะประมาณเมื่อกี้เขาหมุนเราประมาณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
4-5 รอบได้แล้ว
เนี่ยเขาเริ่มเคลียร์ข้างล่างแล้วไง
เนี่ยเดี๋ยวลงไปก็จะเป็นล็อตเราแล้ว
อันนี้ก็จอด ใช่
หลังจากนี้หมุนไปอีกสัก2รอบก็จะถึงคิวที่ตาเราลงแล้วนะคะก็หากใครสนใจที่จะนั่ง ชิงช้า ใช่ไหมชิง
ชิงช้า
ช้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนั่นเองนะคะก็คือแนะนำให้มาที่เอเชียทีคเลยราคาเพียง250 บาทเท่านั้นก็คือแล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะเมื่อก่อนก็อาจจะราคาสูงกว่านี้ตอนนี้ก็ลดราคาลงมาแล้ว ต่อคิวเนี่ยบอกเลยว่าคนเยอะประมาณวันวาเลนไทน์นะคะต่อคิวก็ประมาณ 10-15 นาทีก็ได้ขึ้นแหละ โอเคตอนนี้บ๊ายบายเดี๋ยวไปติดตามชมที่เขตอื่นกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะ